ป้า
อืม
ไม่วันนี้ตอนพักเที่ยงอะ
อ่า
ไปวนดูไลฟ์ป้า
อ่า
ป้าซื้อพระองค์นี้แพงจัง
พี่ชายอ่ะนี่ค่านำพาอันนี้ ค่าพาคุณลุงโอ้
เนี่ยดู
อือฮึ
ไม่ค่อยเก่าเลย
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยเก่าจริงๆแหละแต่ว่า นี่นะฟังนะปุนของบางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะประเมินราคาเป๊ะๆได้ คำว่าเป๊ะๆคืออะไร คือสมมติว่ามี1องค์ในตลาดมี2องค์ในตลาดมี3องค์ในตลาดถูกไหม ถ้าเกิดเรามี3องค์ในตลาดเนี่ย เราก็จะรู้ว่าองค์เนี้ย คนที่เขามีของอยู่เขาตั้งราคาไว้เท่าไหร่สมมติว่าเขาบอกเฮ้ยองค์เนี้ยเขาอยากขาย 50,000 นะ องค์เนี้ยเขาอยากขาย 60,000 นะเราก็รู้ใช่ไหมว่าราคาในตลาดมีเท่าไหร่ถูกไหมเขารับซื้อเท่าไหร่แล้วเขาขายเท่าไหร่ถูกไหม สำหรับองค์เนี้ย ป้า ใช้ การประเมินอยู่2แบบคือ1การประเมินแบบแรกก็คืออะไรคือ ลูกค้าเนี่ยอยู่จังหวัดสระบุรีถูกไหม เนาะกับอ่างทองเนาะแล้วก็เป็นหลวงพ่อยอดหลวงพ่อยอดเนี่ยคือเป็นพระที่เป็นเกจิอาจารย์ที่คนสระบุรีเหมือนกับเป็นเทพเจ้าเมืองสระบุรีอ่ะ นึกออกไหมแล้วคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาคืออะไร คือบ้านคุณลุงเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆวัด เจ้าของก็ไม่ยอมขาย ยังไงก็ไม่ยอมขาย เพราะว่าอะไร ใต้ฐานดูดิเขาเชื่อมเห็นปะคุณปุณดูเขาเชื่อม
ต้องมีของอยู่ข้างใน
ถูกต้องหนึ่งเนี่ยมีของสองเนี่ยเจ้าของเขาบอกเลยว่า มีอะไรอยู่ใต้ฐานให้ปุณเดา
ตะกรุดพระธาตุ
ถูกต้อง ลักษณะนั้นก็คือจริงๆแล้วทำไมปาเชื่อรู้ไหม เขาบอกว่ามีกระดูกของหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ ซึ่งเป็นกระดูกของหลวงพ่อ เจ้าของเนี่ยเป็นกำนันในพื้นที่แล้วก็ เมื่อ วันนี้ได้มีโอกาสคุยกับทางคุณลุงกำนันด้วย คือดั้งเดิมเนี่ย ทางวัดเนี่ยเขามีการบรรจุอัฐิไว้ในนี้เยอะเลยเพราะว่าคุณลุงกำนันบ้านนี้เป็นญาติกับหลวงพ่อยอดดั้งเดิมไงนึกออกปะ นึกออกปะ คือมันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ วิเคราะห์ได้ว่าจริงไม่จริง นึกออกไหมถามว่า
แสดงว่าพระองค์นี้ก็สร้างน้อย
ในชีวิตองค์แรกสำหรับหลวงพ่อยอดรุ่นนี้ถามว่าทันไหม 2506 ไม่ทันถ้าจำไม่ผิดหลวงพ่อยอดเนี่ยมรณะก่อน 2490 กว่า 90 เนี่ยก่อน 90 แน่ๆหลวงพ่อยอดเป็นพระยุคโบราณ นึกออกไหมเป็นรุ่นน้อยหลวงพ่อเงินบางคลานอย่างนั้นเลยอ่ะ นึกออกไหมเป็นรุ่นแบบรุ่นน้องอ่ะนึกออกไหม เพราะนั้นหลวงพ่อยอดเนี่ยเป็นพระที่โบราณมากสร้างพระมาตั้งแต่ เป็นร้อยปีอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้รูปหล่อของท่านเนี่ยองค์นี้บรรจุอัฐิเปอร์เซ็นต์สูงไหมคุณบุญว่า
สูง
สูงมากแล้วเขาว่าไง
มี
ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
เห็นไหมมันเซ็ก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 มันเหมือนกับเป็นกระดูกอะนึกออกไหมเราสามารถ เรียกว่าวิเคราะห์ออกมาจะถูกไหมจะแพงไหมมันไม่มีข้อยุติหรอก แต่ว่าถามว่าโดนใจไหมโดนใจ นึกออกไหมแต่ส่วนประโยชน์เนี่ยในอนาคตเนี่ยจะไปในทิศทางไหนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นึกออกไหม อันเนี้ยคุณลุงเขาให้เราเช่าเราดีใจนะพูดตรงๆนึกออกไหมตั้งใจมาหาเราทั้งคนนำพาทั้งคนให้เช่าถามว่ามีราคาไหม แถบนั้นก็มาขอซื้อคุณลุงหลายท่านหลายคนแต่ว่าราคาก็อาจจะ 20,000 บ้าง 30,000 บ้างแล้วแต่เพราะว่าหลวงพ่อไม่ทันไม่รู้ว่ากระดูกข้างในจริงไหมถูกป่ะอันนี้คือเหตุผลที่ปุนปุนอาจจะคิดว่าเฮ้ย มันสำคัญไหมแต่มันสำคัญสำหรับโอกาสที่มีให้เราไง งงป่ะปุนปุนจะหากระดูกหลวงพ่อหนึ่งหลวงพ่อที่แบบมีความเข้มขังมากๆในประเทศไทยอ่ะ นึกออกป่ะ โดยสุจริตใจอ่ะในภาพรวมแบบเนี้ยป้าบอกให้วันนี้มันหาไม่ได้ เข้าใจใช่ป่ะ อย่าว่าแต่วัตถุมงคลของท่านเลยนี่มันกระดูกท่านนะเว้ย เข้าใจป่ะแล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงสูงมาก ถูกป่ะป้าถึงบอกว่าวันนี้ดูคลิปไหมดูใช่ไหมช่วงหนึ่งป้าบอกว่าป้าจะไปหาท่านเห็นไหมจะไปหาคุณลุงถ้าผ่านไปแล้วมีเวลานะป้าบอกให้ป้าแวะนี่ไง เห็นป่ะป้าจดหมดเลยสี่แยกไฟแดงนี่เห็นป่ะป้าเขียนไว้หมดเลยเพราะอะไรเพราะว่าป้าตั้งใจไป เห็นป่ะชื่อคุณลุงบอกหมดเลยเบอร์โทรด้วย เรายินดีนะแล้วเราดีใจมากที่เราแบบได้มีโอกาสเช่าพระองค์นี้แล้วมีกระดูกของท่านอยู่อัฐิของท่านน่ะนึกออกป่ะไม่มีแบบนี้อีกแล้ว ที่จะแบบมีความชัวร์และแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คุณดูนะลูกอันนี้สำคัญ ใต้ก้นนะดูนะ คุณดูเห็นเหมือนหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรนี่ไหมเดี๋ยวปาให้ดูนะถือไว้นะ นี่ เห็นป่ะเหมือนกันป่ะเชื่อมเห็นป่ะเก่าไหม เก่าไหมนี่เก่าไหม
เก่า
เก่าเห็นป่ะ เห็นป่ะหลวงพ่อโสธร2497นี่เห็นป่ะเชื่อมตะกั่วเหมือนกันเลยเห็นป่ะเก่าไหม จะมีไหมเชื่อมได้ภายใน5 ปีที่ผ่านมา เขาจะมาต้มเรากับเงินไม่กี่หมื่นบาทหารูปหล่อแบบนี้เกิดมาเพิ่งได้เช่าองค์แรกอ่ะคุณคิดดูเด็ถูกป่ะแล้วเชื่อมเก่าไหม คิดดูเด็60 ปีที่ผ่านมา เข้าใจเหตุผลไปยังแพงไหมอย่างนี้รู้สึกแพงไหม รู้สึกว่าคุณค่าของพระองค์นี้เป็นไง สุดยอดไหม
ส่วนเรื่องผมว่ามันแพง
แพงอยู่เหรอ ยังแพงอยู่ไหม
ก็แพงแต่อนาคต ไม่แน่
ก็จริงๆแล้วมันก็มองได้สองมุมไงคุณปุณก็อาจจะยังมองว่าเฮ้ยมันอาจจะแพงอยู่ได้แต่สำหรับป้าคิดว่าอัฐิของหลวงพ่อที่เป็นเกจิอาจารย์ดังๆสำคัญสำคัญน่ะป้าคิดว่าไม่แพง นึกภาพออกปะรูปหล่อของท่านองค์หนึ่งหลายแสนนะฟุ้ย ถูกปะ รูปหล่อของท่านที่ท่านสร้างอ่ะทองเหลืองหล่ออ่ะ ถูกปะแล้วนี่กระดูกท่านอ่ะ เข้าใจปะ สำหรับป้าให้ความสำคัญมาก เห็นป่ะขนาดมัคคทายกยังมาขอกระดูกในนี้เลย ถูกป่ะ นะเพราะนั้นองค์นี้มีความประวัติความเป็นมาที่สำคัญจริงๆหน้าเหมือนมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเปิดรูปดูดินี่ไง หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจังหวัดสระบุรี นะ หน้าเหมือนท่านเปียบ